สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อนายฉัตรมงคลรอดเดชาครับ
และกับผมนายภูรินทร์ พุ่มพินโย พวกเราเป็นตัวแทนกลุ่มสิ่งประดิษฐ์ของวิทยาลัยเทคนิคท่าหลวงซีเมนต์ไทยอนุสรณ์ วันนี้เราจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ที่มีชื่อว่า คีมถอดหมุดฟลายวีล ความเป็นมาและแนวคิดของสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ จากการสำรวจในการซ่อมชิ้นส่วนเครื่องยนต์ พบว่าฟลายวีลเป็นอีกหนึ่งปัญหา เพราะมีหมุด 3 ตัวที่ถอดออกได้ยาก จากการสำรวจพบว่าต้องใช้ไฟเป่าให้ความร้อนทำให้เหล็กอ่อนตัว จึงจะเอาคีมมาดึงออกได้ เราได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ขึ้นมาทำให้ร่นระยะเวลาในการเอาหมุดออก และปลอดภัยไม่ต้องใช้ความร้อน ต่อไปเป็นการสาธิตการใช้งานนะครับ เอานี้ออกเอานี้ออก ขั้นแรกปรับหมุนปรับปากคีมให้พอดีกับหัวหมุดบีบเข้าไปเลยใกล้ๆบีบ บีบเลย
ไม่ออกแล้ว
เอาดิบีบดิขั้นที่สองกดล็อกให้แน่น บีบล็อกให้แน่น ขั้นที่สามเลื่อนลูกตุ้มน้ำหนักให้ชนกับปลายก้านสูบเอาดิจากการสำรวจส่วนใหญ่พบว่าการดึงหมุดออกใช้เครื่องนี้ ใช้จำนวนประมาณ 3-4 ครั้งในการดึงหมุดออก ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ครับ